สวัสดีค่ะ วันพุธที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทาง WeTV Thailand นะคะ ก็ได้มาทวิตนะคะ ว่าจะมีซีรีส์จีนแนวแอคชั่นสุดระทึกนะคะ ชื่อเรื่องว่า CrimeCrackdown นะคะ หรือล่าฝ่าอำนาจมืดนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวของหลีเฉินหยาง ตำรวจอาชญากรรมแนวหน้าที่ถูกโจมตีและล้อมรอบไปด้วยความชั่วอย่างต่อเนื่อง จากการที่เขาปกป้องความยุติธรรม แม้แต่หัวหน้าของเขาเอง หัวหน้าสำนักสันติบาลและคนอื่นๆ ก็ยังใส่ร้ายเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเข้าไปสอบสวน จนทำให้เขาต้องติดคุก และในที่สุดก็ได้รับอิสรภาพ ภายใต้การบังคับบัญชา และการนำของผู้บังคับบัญชาการตำรวจการเมือง ต่อมาเขาได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ของสำนักงานตำรวจ เพื่อปราบปรามสองอำนาจที่คุกคามเมืองจงเจียนมาหลายสิบปี นำผู้ที่คอยปกป้องความชั่วและข้าราชการที่ทุจริตมาสู่ความยุติธรรม คืนความโปร่งใสให้กับการเมืองของจงเจียน และคืนสภาพสังคมที่ดีให้กับประชาชนเมืองจงเจียนนั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ตอนค่ะ นำแสดงโดยชุนหงเล่ย หลิวอี้จิน จางอี้ฉิง หรือเลสมาชิกวง Exo นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีนักแสดงท่านอื่นนะคะ ที่แสดงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะ on air ตอนแรกนะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV Thailand ค่ะ จางอี้ฉิงนะคะ หรือว่าเลสมาชิกวง Exo นะคะ รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลินหาวค่ะ คลิปนี้นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ